เสนอผลงานของไทยธนามูวี่พิกเจอร์สรพงษ์ชาตรีเป็นกำนันเสือบางนกแขวกส่วนผู้กำกับการแสดงนั้นในใบปิดหนังจะเขียนว่าสไปร์เป็นผู้กำกับนะครับแต่ว่าในไตเติ้ลหนังจะเขียนว่ารุ่งโรจน์เป็นผู้กำกับเรื่องนี้พระเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับประชันกับอีกพระเอกหนึ่งนะครับก็คือคุณเผ่าพันธ์พรพิสิทธิ์นะครับ ส่วนคนที่เป็นนางเอกนี่เป็นนางเอกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมีชื่อจันเพ็ญวงศ์ธรรม แล้วก็วรารักษ์ขวัญเมืองหนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 เดือนมกราคม ปี 2537 ที่โรงหนังสีย่าน 2 คลองเตยรามาทวีผลรามาบางแครามาเฉลิมเกียรติและราชเทวีรามา สมัยนั้นนะครับหนังแบบนี้ ถูกตีค่าว่าเป็นหนังบู๊ภูธรนะครับ เพราะว่ากระแสในเมืองโรงชั้นหนึ่งใหญ่ๆหรือโรงตามห้างนี่จะฉายหนังอีกเกรดหนึ่งนะครับเป็นหนังที่ นักเรียนหรือวัยรุ่นนะครับเป็นคนดู แต่ว่าหนังแนวนี้นั้นสร้างเพื่อฉายโรงชั้น2นะครับแล้วก็จะออกต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เอาไปฉายตามจอหนังกลางแปลงนะครับ บางคนจะสงสัยว่า สร้างแบบนี้มีคนดูเลยครับ ต่างจังหวัดหนังนิยมดูนะครับเพราะว่าจะเป็น มีคิวบู๊นะครับตื่นเต้นสนุกสนานแล้วก็ แฝงไว้ด้วยเรื่องตลกนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับชื่อของพระเอกสรพงษ์ชาตรี ในช่วงปี 2537 นะครับจริงๆแล้วก็ ถ้าเป็นอย่างอื่นก็ไม่น่าจะเป็นพระเอกนำได้นะครับแต่ว่าสำหรับสรพงษ์ชาตรีนั้น 2537 ก็ยังสามารถเป็นพระเอกนำได้นะครับประกบกับนางเอกใหม่อีกหลายท่านนะครับที่ร่วมแสดงนะครับแล้วก็คิวบู๊ตลกๆนะครับ ช่วงปี 2537 นะครับผมจะดูหนังที่เป็นหนังควบ เป็นหนังที่เรียกว่าหนังไทยวัยรุ่นนะครับ หนังแนวนี้จะไม่ดูเลยนะครับเว้นแต่จะฉายควบกันกับหนังไทยวัยรุ่นซึ่งจำเป็นต้องดู2เรื่องควบนะครับก็จะดู พอมาดูในเทปวิดีโอนะครับก็รู้สึกเฉยๆนะครับกับหนังที่ออกเป็นม้วนเทปวิดีโอแต่เชื่อหรือเปล่าครับ ถ้ามีโอกาสเจอฟิล์มนะครับที่เป็นกากฟิล์ม 35 มม.แล้วพอเราแปลงเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับแล้วนำมาดูนะครับ รายละเอียดของภาพนะครับมุมของภาพที่เห็นจะทำให้เราดูหนังแบบนี้สนุกมากขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกนะครับสำหรับคนที่ดูหนังจากฟิล์มแล้วก็ ไปดูหนังที่เป็นเทปวิดีโอนะครับสมัยแต่ก่อนเขาจะบอกว่า เทปวิดีโอแค่นี้ก็เรียกว่าชัดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าดูจากฟิล์มจริงๆเวลาฉายบนจอ ภาพจะคมนะครับแล้วก็ผมชอบทัศนียภาพนะครับบางนกแขวกนี่น่าจะอยู่ที่แม่กลองนะครับ ก็ได้มีโอกาสเห็นสถานที่ถ่ายทำนะครับ บางทีดูจากวิดีโอนี่ภาพมันถูกตัดด้านซ้ายด้านขวาออกไปนะครับบางทีสถานที่ เราสามารถอ่านได้นะครับว่าหนังไปถ่ายทำที่ไหนนะครับถ้าเขาไม่บอกไว้ ก็จะต้องอ่านเอาจากที่เห็นตามร้านค้านั่นแหละครับนี่นางเอกนะครับ นี่ก็อีกคนหนึ่งนะครับคิวบูนะครับที่มาร่วมแจมด้วยนะครับคุณเป้าปรปักษ์นะครับเรื่องนี้ออกแค่ฉากเดียว แล้วก็ เรียกว่าฉากเดียวไปเลยครับ ก็เป็นหนังค่ายอื่นนะครับจริงๆคุณเป้านี่จะมีหนังของตัวเองนะครับกับ ทีมงานของคุณพนาฤทธิไกรออกอีก2ค่าย3ค่าย ถ้าใครดูหนังอย่างที่บอกนะครับว่าหนังนอกค่ายอื่นนอกจากค่ายของคุณพันนาคุณเหเวชยันต์คุณเป้าปรปักษ์นะครับ คิวบูนี่ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรียกว่าล้นจอนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหนังค่ายอื่นนี้ก็จะคิวบูจะน้อยลงหน่อยนะครับ นี่ครับแล้วก็มีการถ่ายเบิ้ลแบบนี้แหละครับก็จะคล้ายๆทุกค่ายแหละครับ นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่เป็นการเบิ้ลนะครับเบิ้ลภาพเพื่อที่จะให้ดูสนุกนะครับแล้วเราไปดูจอหนังกลางแปลงอย่างที่บอกนะครับเสียงมันจะดัง มันจะฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับนะครับ ก็สไตล์คล้ายๆหนังจีนนะครับแล้วทีมพากย์ก็จะเป็นทีมพากย์ที่ พากย์หนังจีนแหละครับ หนังบู๊ค่ายอื่นนี่ผมแทบจะไม่คุ้นกับดาราเลยนะครับยกเว้นค่ายพันนา ค่ายเหมเวชยันต์ค่ายของคุณ เป้าปรปักษ์โอ้อันนี้คุ้น <laughs> เห็นบางทีเห็นใส่ไอ้โม่งนี่ครับ ใส่ไอ้โม่งหรือแต่ลูกกระตายังจำได้เลยนะครับว่าเป็นใครตอนนี้ฉุดนางเอกแล้วนะครับนางเอกเป็นครูครับ บางคนก็บอกว่า ทำไมมันดูเหมือนกับบ้านเมืองไม่มีกฎหมายนะครับเป็นเรื่องของหนังนะครับ อย่าไปจริงจังมากนะครับดูกันเพลินๆนี่สรพงษ์ชาตรีมาช่วยคุณ เผ่าพันธุ์พรพิสิทธิ์นะครับ ถูกจับมาก่อน แล้วสองคนนี้แหละครับก็จะร่วมกันกำจัดอิทธิพลเถื่อนนะครับ สรพงษ์นี่เป็นกำนันนะครับ หนังเขาก็จะใช้วิธีแบบเดียวกันหมดแล้วครับเวลาคิวบูที่มีดาราหลายคน ก็จะใช้วิธีตัดสลับฉากระหว่าง คิวบูชุดหนึ่งตัดกับชุด2ชุด2ตัดกับชุด3สลับกันไปสลับกันมาเพื่อให้คนดูนั้นดูเพลินนะครับไม่ปล่อยลากยาวคนเดียวนะครับ นี่ครับดาวร้ายนะครับ เป็นดาวร้ายคนละค่ายนะครับก็แทบจะไม่คุ้นชื่อคุ้นหน้าเลยนะครับ อันนี้เป็นความเห็นผมคนเดียวนะครับบางท่านที่ดูจนชิน แต่ละค่ายแล้วก็จะจำได้หมดนะครับว่าชื่ออะไรนะครับแต่สำหรับค่ายนี้นี่ผมแทบจะไม่คุ้นเลยนะครับ นี่ครับกำนันมาแล้วครับ ถูกจับ <laughs> หน้าแหลมๆนี่ก็สู้กันสนุกนะครับ ถ้ามาทางค่ายนี้จะเห็นชุดนี้เกือบหมดเลยนะครับซึ่งบางที มันต้องใช้เวลานะครับถึงจะรู้นะครับว่าแต่ละคนนั้นชื่ออะไรกันบ้างนะครับ ก็คล้ายๆผมดูหนังค่ายพันนาแหละครับผมใช้เวลานานนะครับกว่าจะรู้ชื่อแต่ละคนนะครับเพราะว่าบางทีตอนจบนี้เขามีการให้ดูภาพ เรียกว่าภาพเบื้องหลัง หรือว่ามีการแนะนำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บังเอิญไปรู้จักกับนักแสดงในค่ายพันนาหลายคนนะครับก็เลยมีโอกาสสอบถามนะครับว่าคนที่แสดงเป็นคนนั้นคนนี้ชื่ออะไรนะครับเพราะว่าบางทีดูจากรายชื่อที่อยู่ในไตเติ้ลแล้วก็เห็นแต่ชื่อครับแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ อีกครับ กำนันเสือมีทั้งมีดมีทั้งปืนครับ นี่ถ้าเป็นฟิล์มนะครับจะชัดกว่านี้นะครับจะสวยนะครับ เราก็สลับกันนะครับบางทีได้ฟิล์มมาก็ลงเป็น ฟิล์มเก่านะครับอันนี้เป็นม้วนวิดีโอก็ลงเป็นม้วนวิดีโอนะครับนำมาให้ดูนะครับ ก็ดูกันสั้นๆนะครับดูกันเพื่อเป็น เรียกว่าเป็นบันทึกนะครับเป็น ข้อมูล เพื่อที่จะให้เกิดเป็นเรื่องราวของ ภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้นะครับ ไม่นำมาให้ดูบางทีก็จะลืมนะครับ นี่ครับต่อยกันนะครับเห็นไหมครับ นี่เป็นฉากบู๊ที่ดีไซน์กันมานะครับต้องรับต้องส่งกันให้เรียกว่า ผิดคิวกันไม่ได้เลยนะครับ บางทีเด็กดูแล้วไปเลียนแบบตามก็เจ็บเลยนะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาฝึกกันมานะครับ มีรับมีส่ง คนที่ดูหนังบู๊ที่เตะต่อยกันบางท่านดูแล้วบอกว่ามันต่อยไม่ถูก ผมก็บอกก็ไม่ถูกนะสิ ผมก็งงนะครับเขาดูขนาดว่ามันต่อยไม่ถูก ก็ต่อยเฉียวๆนะครับใช้มุมกล้องช่วยนะครับถ้าต่อยถูกก็ ลำบากนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ระเบิดจริงๆเลยนะครับระเบิดไฟ ใช้ในการถ่ายทำหนังนะครับ ดูครับปืนวิ่งมา นี่โดนสวนเข้าไปครับ เจอปืนยาวเห็นไหมครับขนาดจะลุกขึ้นนะครับอย่างตีลังกาลุกขึ้นนะครับถ้าเป็นคนธรรมดาก็ลุกขึ้นธรรมดาแต่ว่า พวกสตันพวกดาราหนังนี่ต้องมีลีลาที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเห็นไหมครับ ใช้มุมกล้องซูมเข้าซูมออกในการ ถ่ายเพื่อดึงคนนะครับแล้วก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ของหนังเข้าไปอีกนะครับก็จะทำให้ตื่นเต้นนะครับ นี่ครับถูกสวนมาแล้วนะครับ ดูครับพระเอกสรพงษ์ชาตรีเมื่อ31ปีที่แล้วนะครับ นี่ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับพระเอก เรียกว่าเสียชีวิต ก่อนวัยอันควรนะครับ60กว่าๆนี่ครับดูครับระเบิด <laughs> โอ้โหครับนี่แหละครับหนังเรื่องกำนันเสือบางนกแขวกนะครับ ที่ออกฉายเมื่อปี 2537 ก็ดูกันเป็นตัวอย่างแค่นี้นะครับ